Tonight
โอ
ขอ
คอรั
้
ตัวของเธอทั้งคืนได้ไหมเธอน่าจะรู้ดี
สด้วย อู้
I won't
เหมือนแบบเดือด
เสียงดีมาก
Holla, holla, we going out, not this right. We certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดียวจ้า วันนี้นะคะ เราจะเปิดด้วย
เออ
Happy Birthday to you ก่อน
เด
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของศิลปินท่านนี้ที่เราจะมา reaction ศิลปินท่านนี้เลย
นี่ เดี๋ยวเป็นท่านนี้
นะคะ กับการ reaction เพลงใหม่ของ ALIE BLACKCOBRA ค่ะ ซึ่งก็กลับมาในรอบ 1 ปีเลยก็ได้กับการมาทำเพลงของพี่ตูนนะคะ ก็เป็นหนึ่งใน member จากฮิวหวีซึ่งฉันคิดว่าคนที่คลิกเข้ามาดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาคือใครอะไรอย่างนี้เนาะก็ครั้งนี้ก็กลับมากับเพลงใหม่ที่มีชื่อเพลงว่าแอ่นระแนง
ใช่ นี่
สานต่อความ peak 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 ของแก๊งฮิวหวีนะคะ ก็คือว่ามันเริ่มมาจากฟ้ารักพ่อแล้วก็มาชอบนอนแล้วก็มาเมลอน
อ่า อืม นี
แล้วก็มานี่ถึงตาของเขาแล้วนะคะกับคุณเอลี่นะคะกับพี่ตูนนะคะ
่
ก็อย่างที่บอกไว้เลยก็คือพี่ตูนก็คือเป็น main ชั้นในแก๊งฮิวหวีเลย
ของเธออ่าฮะ
แล้วก็จริงๆ ฉันมี plan จะทำ reaction ตั้งแต่ตัว short film แล้ว แต่ว่า
อ่า
อยู่ในช่วงที่ย้ายงานใหม่ด้วยหลายๆอย่างมันก็เลยแบบไม่ได้ reaction จริงๆ แต่ก็เป็น favorite เพลงสำหรับฉันเลย
อ่า
จริงๆ พี่นี่อยากแอ่นให้คนดูดูไหม
มันต้องท่าไงอะ
แอนสุดละสุดๆอะ
เธอแอ่น แอ่นแอ่นบิดขี้ ถูกทุกคนล้วนแอ่นระแนงกันนะคะ ซึ่งก็บิ้วกันมาเนิ่นนานมาก ซึ่งก็พี่ตูนก็ จิ้มวันเลยว่าจะปล่อยวันปลดลัง
วันนี้
ซึ่งก็เพลงนี้ก็คือได้ไปดูแบบในโพสต์ใน IG ของพี่ตูนก็พี่ตูนบอกว่าคนแต่งก็คือแกลชนี่ที่ร้องเพลงเอาจริงๆฉันมันโคตรจะ bad ดีก็คือเป็นศิลปินที่มาแรงอยู่ในตอนนี้
อ่า
ซึ่งน้องก็แกลชนี่ก็เป็นคนที่แต่ง Hot to Hot ด้วย
อ่า
ใช่ก็มีความเป็น R&B อยู่น่าจะเป็น R&B คิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะยังไม่ได้ฟังอะไรเลย แล้วก็มีพี่มิกมาช่วยแต่งท่อนฮุกให้นะคะคิดว่า
อืม
MV น่าจะจึ้งอยู่เพราะเขาก็บิวกันมานาน
น่าจะมาครบแกงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะแอ่นกันทั้งโลกหรือเปล่านะคะ
ไอ้นั่น
โอเค เดี๋ยวเราไป reaction กันเลยดีกว่าว่าซีเป็นจัง ไซ
นี่
เธอดู teaser บ้างยัง
ดูไม่ได้ดูเหมือนกันดูแค่ภาพนี่แหละ
คือไม่ดูอะไรเลย teaser ก็ยังไม่ได้ดู
ไม่เห็นอะไรเออไม่เหมือนกัน
เพลงก็ยังไม่ได้ฟัง
เออไม่ได้ฟังเหมือนกัน
ไปค่ะ let's go
นี่ เป็น sound ที่ฉัน
R&B จริงๆด้วย
เป็น sound ที่ฉันใฝ่ฝันมาก
Lately I've been thinking about you.
โอ้ยเสียงดีนะ
เปิดมาอิงเลย
Got a brand new shirt see
แล้ว
นี่
through.
ชุดอ่ะ ไม่ใช่ see through เลย
Really sexy bitchy คนอย่างฉันไม่ควรจะอยู่คนเดี
นี่แกจะนี่มาด้วย
เอออ่า
ยวก็รู้มันไม่ดีเท่าไหร ที่เธอก็มีเขาแล้วไง
เจออะไรนะ
พี่นัท
อ๋อจ้า
แต่ว่าฉันต้องการ
อ๋อโอ้
ควงมาเลย
โห
นี่
จะให้เธอไม่ว่าอะไร
กินอะไรดี กินทำดี
ฮัน
รีบไปเธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ
นี่
มีแค่เพียงเราสอง
มี story
เหมือนเขา
คน
มีอะไรนะมีแบบว่าเป็นตัว
แบบมาแข่งกัน
อีกไกลบอกเข้าไปคืนนี้เธอไม่ว่างเท่าไรเราจะอยู่นะคะดูเธอแอนระแนง
ไหนตัวแรง เนื้อ
ที่หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรง
เอ้ย
แทกใส่ฉันด้วยคำพูดว่าแฟน Oh baby baby ไม่ได้อยาก one night stand
อ๋อ
ฉันได้ไหมคนที่จะมาแทน
แดนเซอร์คือตั้งแต่ของพี่มิกแล้ว
หากเธอเลือกเขาเธอคงโดนทิ่มแทงช่วยมาทำกับฉัน
แดนเซอร์มาฉาด้วย โห
โอ้
ทำให้ทนสิ้นแรง
แฟน ไอ้นัทเอง
อ่ะ
Baby baby ไม่ได้อยาก one night stand คืนนี้ฉันคงนอนไม่ได้ Wanna see you
โหเซตแบบ
แล้วงู
tonight ขอรบกวนเธอทั้งคืนหน่อยได้ไหมเธอน่าจะรู้ดี
โอ้
โอ้
I won't let you
อ๋อซีอ๋อซีชี
ดีนี่
เอาแบบให้เรา
นี่
แค่อยากจะให้เธอกอดฉันไว้ในยามที่ราตรี
พี่อ้อม
อะ
Baby ฉัน
คือทุกคนคือล้วน ล้วนเสียวอ่ะ
You drive me crazy ฉันก็ไม่แปลกใจทำไมเขารักเธอมาก
แม่ต้อยทำเยอะมาก ไข่ดาวด้วย
เออถ่ายดาวด้วย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ
คือมาแบบว่า เชิดเชิดนิ่งๆเลยอ่ะแล้วใช้แสงใช้สีใช้เซตเอาอ่ะ
โอ้โหลุคนี้ดีมาก
บทเพลงนี้ยังอีกไกลบอกเข้าไป
โอ้
นี่
สวยมากแดงน้ำเงินแดงฟ้า
เออ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
มาละ
จับที่หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรง
อ๋อจะเรียกว่าอะไรฉัน
ช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยคำพูดว่า
ช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยกับผู้ว่าแฟน
เรียกว่าแฟน
ขายของ
ยังไงอ่ะแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
ขายของจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่
อ๋อ
คนที่จะมาแทนหากเธอเลือกเขาเธอ
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เปิดตัวทีละคนแบบ
ทำกับฉันทำให้ทนสิ้นแรง
เป็นแต่ละซีนไปเรื่อยๆอ่ะ อ๋อพี่ชอพี่ชอ
อ๋อเมลอนเมลอนชีถือเมลอนด้วยนี่ค่ะ
Night stand Baby
แอดนะ
I want something big
โหมันต้องเป็นคนแบบนี้จริงๆอ่ะหมายถึงว่า
something that I can lick
งาน production ดีมากเลยอ่ะ
And you know what? Don't forget your Levi's bro.
เออ
รีไวคาโบรอ่ะ เราไปเรียกรีไวโบรอ่ะ
โอ้
ฮัน น้ำเตือน
เฮ้ย โศกนาฏกรรมหมอชีฆาตกรใช่ไหมฆาตกรหรอ
เฮ้ย
หรืออะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่
เราจะอยู่นะคะ
ฮัน
แอนระน
นี่
จับที่หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรง
แล้วก็แอนแบบ เด้งอ่ะ นั่น
ช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยคำพูดว่าแฟน
เออ
Oh baby baby
MV ดีมากโอ้โห
สวยอ่ะ อุ้ยฉันเป็นเสือ
เสือ
ให้เสือ
สาว
เสือสาว
สาว แฟชั่นเสือมาปีนี้
ฉันเป็นเสือผู้หญิงปะ
<laughs> เสือผู้ชายเถอะ
คือเป็นเสือผู้หญิง <laughs> คือเป็นเสือผู้หญิงอะ
Baby baby ไม่ได้อยาก one night stand
โอ้โห
อ๋อจริงด้วยพี่นี้เหมือนนางฆ่าแล้วตายแบบท่าโวกอ่ะ
อ้าว
จริงอะไรอะใช่ปะอะไร
น่าจะเป็นฆาตกร
อังกอร์
อ๋อ
อังกอร์หรือเปล่า จบไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
จะเป็นอังกอร์จะเป็น ป่านางเสือเลยอะเมื่อกี้
คือฉันขอพูดตรงๆว่าด้วยความที่ MV มันซ่อนหลายอย่างเธอทำให้ไม่ได้ตั้งใจฟังเพลงเลยอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนกัน
กูเลยว้าย
โอ้ยอีโวเออ
คิด ว่าที่เราว้าวไปเมื่อกี้อาจจะยังเก็บไม่หมดเลยด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะฉันพูดสรุปในฐานะแฟนของพี่ตูนก่อนนะคะฉันดีใจมากเพราะว่าเพลงอ่ะมันคือตัวนางจริงๆช็อตฟิลก็เป็นตัวพี่ตูนแต่ว่าเหมือนพี่ตูนก็บอกว่านางชอบตัวแอ่นระแนงที่แบบดูมีความเป็นตัวนางมั่นความ
ใช่
R&B มากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็
อ่า
R&B จริงๆแล้วก็
อืม
setting MV ทำดีมากมันแบบฉันแอบจะต้อง
อืม
remind ไปถึงแบบวง T-pop หลายๆวงที่แบบสมัยนี้คิดว่าอยากให้เขามีงานแบบนี้บ้างอ่ะเพราะว่าตัวนี้คือมันงานดีเกินกว่าที่แบบจะเรียกว่ายูทูบเบอร์คนนึงมาทำตัวเพลงนึกออกปะมันไม่ได้ดูถูกคนฟังเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
เพราะตัว MV มันดีหมดเลยจริงๆทุกซีนซ่อนไว้หลายๆอย่างมากอ่ะ
ของฉันฉันอะชอบไปอ่านบีอยู่แล้ว
อืม
แล้วฉันก็นึกถึงแบบวงเมกาหลายๆวงที่ทำ R&B แล้วไปทำ MV ประมาณนี้แล้วคือเหมือน คือ MV มันดีคือมันเทียบเท่าได้อะมันเทียบเท่ากับฝั่งนู้นได้เข้าใจปะแล้วคือไม่ต้องมีอะไรมากเลยใช้ตัวบุคคลมาเป็น
ใช่
inner ส่งทั้งหมดแล้วอยู่เซตสวยๆนิ่งๆเสียวๆคือเลิศมากอันเนี้ยคือไม่รู้อะฉันชอบเพลงมากจริงแบบฉันชอบเพลงอะ
จริง แล้ว เพลงดีอ่ะมันแล้วก็เล่นคำก็ดีมากด้วยเดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกรอบนึงเพื่อเปิดซับแต่ว่าฉันแค่ฟังหัวฉันชอบเลยอ่ะ
เออ
กระแทกแรงๆแล้วก็จับหัวใจของ
แข็งแรง ช่วยจับหัวใจฉันแล้วก็แท็ก
ฉัน ใช่แล้วก็แบบมันสองแง่สองง่ามที่แบบทำถึงจริงๆอ่ะ
เฮ้ย อืม
ใช่
อยากให้ตะโกนว่าแฟนอ่ะเฮ้ยตะโกนป่ะเมื่อกี้คือตะโกนว่า
ใช่ใช่แต่ผมว่า แฟน
Oh baby
ฮะ
อะไรนะเพื่อนนะ
Oh baby
<laughs> ค่ะ แล้วก็เหมือนพี่ตัวจะบอกเหมือนก็เห็นว่าไปซ้อมเต้นมาอะไรก็รู้สึกว่าเต้นได้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพยายามเต้นอ่ะคือฉันมองว่าถ้าเทียบกับถ้าไปดูศิลปินฝั่งอเมริกาจริงๆอ่ะเขาก็จะฝึกหนักให้เหมือนเขาเป็นคนเต้นเป็นเลยแต่จริงๆก็คือแบบเขาก็ฝึกมาอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ให้ไว้แบบนั้นที่แบบรู้สึกว่าคือต้องโฟกัสที่ตัวพี่ตูนจริงๆตรงกลางจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะท่าเต้นก็เหมือนจะดีด้วยอ๋อพูดถึงซีนใน
ใช่ อืม ใช่
MV นิดนึงที่เราดูไปครั้งแรกเมื่อกี้ถังขยะ
อืม เป็นตำนานของเชียร์เนาะ
ตำนานจริงๆแบบถังขยะถังอะไรแล้วก็
ตำนานสงกรานต์ป่ะอันนั้น
จริงแล้วก็ฉันชอบการที่แบบเอาตัวแต่ละคนก็ค่อยเปิดมาโดยไม่ให้ยัดอยู่ในซีนเดียวกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเปิดตัวฮิวหวีมาทีละคนทีละคนเลยอ่ะ
เออ
เราไปดูอีกรอบนึงค่ะ
เลิศอ่ะ
Lately I've been thinking about you.
แล้วตัว นักแสดงอ่ะ บางคนก็มี
Just got a brand new should see through.
การแบบให้ DM นะว่าใครอยากมาแสดงบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยจิ้มแล้วก็ติดต่อให้มา
Rich sexy bitch you.
แสดง
อ่า
แต่ก็จะมีคนที่รู้จักอยู่หลายคนแล้ว
คนอย่างฉันไม่ควรจะอยู่คนเดีย
อ่า
ว ก็รู้มันไม่ดีเท่าไหร
อ๋อเข้าใจละ
ที่เธอก็มีเขาแล้วไง แต่ว่าฉันต้องการเธอรู้ไหม จะให้เธอไม่ว่าอะไร ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ
เออมีการมอง พี่นัทด้วยนะ เดี๋ยวทำอะไรให้ดูอ่ะ
ฮะ
เราสองท่วงทำนองกับบทเพลงนี้ยัง
อะไรคะ มาสิคะ
เออจะมาแย่งเหรออ่ะ
อีกไกลบอกเข้าไปคืนนี้เธอไม่ว่างเท่าไหรเราจะอยู่นะคะด้วยเธอแอนรันนางจับที่หัวใจฉันแล้วกระแทก
อ๋อไม่ได้เป็นแฟนชีหรอกปะ
จะดูจะกระแทกแรงๆอ่ะ
แรงแรง ช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยคำพูด
อ๋อที่แต่แท้เขาจะตะโกน
กระแทกใส่ฉันอ่ะ
Oh baby baby ไม่ได้อยาก one night stand เป็นฉันได้ไหมคนที่จะมาแทนถ้าเธอนะคะ
นี่แฟนตัวจริง
นี่ตัว
จะกระโดด
มาแล้ว
จริง
ทิ่มแทงช่วยมาทำกับฉันทำให้จนสิ้นแรง Oh baby baby ไม่ได้อยาก
ทำให้จนสิ้นแรงอ่ะ
one night stand คืนนี้ฉันคงนอนไม่ได้ Wanna see you tonight
โว
คอรัส้ด้วย
ขอตัวของเธอทั้งคืนหน่อยได้ไหมเธอน่าจะรู้ดี
อู้
I won't let
เหมือนแบบ
เสียงดี
you down
เอาเหยื่อ
มาก
ทำเธอ say wow wow เอาแบบให้
เหมือนแบบเอาเหยื่อมาให้อะ
BDSM มากน้อง
ราวราว แค่อยากจะให้เธอกอดฉันไว้ในยามที่เรา
กระโดดเก่ง
อ๋อ เออ
เอาเก้งให้แม่ต้อมาแม่ต้อชอบเก้ง
<laughs>
You drive me crazy ฉันก็ไม่แปลกใจทำไมเขารักเธอมากขนาดนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
เกมน่ารักถูก
โอ้โหแล้วคือคุณนายมากอันนี้
รีบไป เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ
มีความแบบ
เราสองท่วงทำนองกับบทเพลงนี้ยังอีกไกลบอกเข้าไปคืนนี้เธอไม่ว่างเท่าไรเราจะอยู่นะคะด้วยเธอ
เลิศอ่ะ
น่ารัก
แอนรันนาง
เซตกินเซตกิน
จับที่หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรง
รายการนะหรือเปล่า
ช่วยกระแทกใส่ฉันด้วย
เกลียดที่เอแคร์ถือเมลอนอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
รายการหาทำ หาทำ
Baby ไม่ได้อยาก
นี
one night stand เป็นฉันได้ไหมคนที่จะมาแทน
่ รอซื้อได้เลยนะคะ แล้วมีสามีอะไรมันคือโคตรไว้แบบนี้เลยเนาะเพลงแบบ
หากเธอนะคะจะกระโดดทิ่ม
อืม
R&B มีความแรปแรปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แทงช่วยมาทำกับฉันทำให้จนสิ้นแรง
เออเนี่ย นี
Oh baby baby ไม่ได้อยาก
่
one night stand Baby I want something big
ไอ้ว่าสุดจริงไปกะ
something that I can lick
เออไอแคนลิกด้วย
And you know what? Don't forget your Levi's bro.
เออเราเกยรีวายคาโบนะ จริงด้วยพามาฆ่าจริงด้วยอันนั้นคือจับกดน้ำให้แบบ
ไม่ตาย ดีเมื่อกี้
ต้อง
ได้สองได้สองความหมาย
ต้องหาหลอดออกซิเจนอ่ะ
กอกอ
ฉันแล้วก็แทกแรงแรง
ถ้าชอบท่าสุดท้ายมันก็จะเปลี่ยนท่า
ช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยคำพูดว่าแฟน
คือเลิศอ่ะ
Oh baby baby ไม่ได้อยาก one night stand
ชอบซีนลมพัดอันนี้มากเลยมันโคตรแบบ
เป็นฉันได้ไหมคนที่จะมาแทน
2,000อ่ะยุค 2,000อ่ะ
อืม
ถ้าเธอเลือกเขาเธอคงโยนทิ้งแทน
นี่
ช่วยมาทำกับฉันทำให้จนสิ้นแรง Oh baby baby ไม่ได้อยาก one night stand
ถูกต้องที่สุด
ตำรวจเอลี่ด้วย
ตำรวจเอลี่
เลิศ
จบเลิศจริงๆเต็มอิ่มครบวงจรเป็นอีกแนวดนตรีหนึ่งเลยอะทุกคนแบบมีแนวดนตรีที่ชัดของตัวเองมากอะเหลือหนึ่งคนละตอนนี้ ที่รอแนวดนตรีอยู่
รอ
ทาดา เอาละค่ะ
อันนี้รอในดนตรีหรือให้ดนตรีมาหาเองคิดว่า
อาจจะต้องแล้วแต่คิดว่าจะต้องจึ้งๆจบแล้วภูมิใจตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ดีมากๆดีมากๆจริงๆ
อยากแบบอย่างไหน ดี อันนี้ดีจริง
มันว้าวทั้งนั้นที่ไม่ได้เป็นเพลงที่แบบ
มือหวาอะไรอ่ะ
เต้นๆอะไร แต่มันว้าวด้วยความแบบทุกอย่างมันครบแล้วก็แบบว่าเพลงมันตอบทุกอย่างจริงๆอ่ะใช่เนาะ
คือ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ภาพชัดแล้วอ่ะคือเพลงมาภาพชัดเลยทุกอย่างชัดหมด
ฉันคิดว่าก็เป็นถ้าก็ขอให้เครดิตแกชานี่หน่อยว่าแบบเป็นคนที่แบบน่าจะต้องได้ชื่อเพลงมาก่อนที่จะไปทำเพลงอ่ะนึกออกไหมใช่ไหมว่าแบบว่าเพราะเหมือนอยากได้ชื่อเพลงแอ่นระแนงเอาตรงนี้ไปใส่ตรงไหนก็ได้ให้มันมีคำว่าแอ่นระแนงอยู่อะไรเงี้ยก็ถือว่าเก่งมากๆที่แบบได้ชื่อเพลงมาแล้วไปแต่ง
อืม อืม อืม
โอเคนะคะจบไปแล้วก็ใครที่เป็นแฟนพี่ตูนนะคะก็หรือเป็นแฟนพี่หวีก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าเห็นยังไงบ้างหรือเราพลาดช็อตอะไร Easter egg อะไรไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe กดช่องเราด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ โอ้ยแคท แท็ก
รอเธออยู่นะคะดูเธอแอนระแนงจับที่หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรงช่วยกระแทกใส่